เลดี้ปรางชื่อนี้การันตีความเป๊ะคนอะไรตื่นมาแล้วสวยเลยค่ะ สวยและโสดนะคะ ปรางกัญญ์ณรัณหรือที่ทุกคนเรียกติดปากว่าเลดี้ปรางค่ะ แต่ก็ไม่วายความสวยความโสดเป็นพิษจู่ๆก็งานเข้าหลายคนโยงว่าไปเป็นมือที่3ซึ่งเจ้าตัวก็ no สน no care นะคะ บริสุทธิ์ทุกคนเป็นแค่เพื่อนมาร่วมงานเท่านั้นค่ะ ช่วงนี้นอกจากจะทำงานหนักแล้วมีเวลาว่างก็มักจะไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว ล่าสุดสาวเลดี้ปรางหิ้วกระเป๋าไปไกลโพ้นถึงเวียดนามค่ะอวดภาพสวยๆในยามเช้าพร้อมกับแสงพระอาทิตย์ แต่ที่หลายคนหลุดโฟกัสก็คงจะมองถึงเรื่องความสวยที่ดูแล้วมีความสวยแบบเป็นธรรมชาติ คนอะไรตื่นมาก็สวยเลยแหมต้องบอกว่าสวยครบทุกองค์ประกอบจริงๆแล้วค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ